<coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูดที่น่ารัก และวันนี้ก็มาถึงกับศึกแย่งชิงอันดับหนึ่งตัวยืนพื้น ระหว่างคิดหอวัง กับปีศาจซาตาน ไฟสีฟ้า หรือลูกซาตานนั่นเองนะครับ และรอบนี้จะเป็นอะไรที่ตึงเชี่ยๆเพราะว่าผมมั่นใจในไฟสีฟ้าตัวนี้สุดๆ เพราะว่ามันสามารถที่จะตบคิดได้ ระหว่าง damage ความเร็วการโจมตี หรือระยะการโจมตี แต่คิดนั้นก็มีความสามารถพิเศษของเขา คือ 5 วิ LE เบิ่มเบิ่ม
โอ้โห แค่5 VLE เบิ่มก็เกินแล้วอะ
ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังกันนั้น ขอคนละหนึ่งการติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย และถ้าใครไปดูฝั่งคิดแล้วก็ ไปดูทางฝั่งคุณบอมจังได้นะครับ ทางหน้าช่องบอมจัง Channel
ผ่ามพามเนี่ยพูดมากกว่าเหม็นไม่ใช่บวกเลยนะครับบวกบวกบวก เขาเอาก้อนขี้ดอนได้ได้มาทำไม
เมื่อลิ้นมันจะพันกัน แต่ระหว่างคิด ที่กำลังเสียดตูดกับผมอยู่นั้น มันก็รู้สึกฟินพอสมควร
คิบูจิทุย
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
มาคิด
มาถึงไหนก็เล่นล่อตูดฉันเลยเหรอ ตึงเกินไปหรือเปล่า โอ้ไม่
2 hours later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย
แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
ใกล้จะหมดแล้วนะเรท10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
และก็ตัดมาในช่วง wave ที่โคตรตึงอีกครั้ง กับ double คิดที่เรียงกันอยู่ด้านหน้าอย่างเรียงราย และนี่ก็คือ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เสกเศษเหล็กขึ้นมาเพื่อกระทุ้งเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายอ่ะเฮ้ยดังแปะ ปิ้ง รู้สึกว่าจะเป็นบาดทะยักตายกันล่วงหน้ากันเลยทีเดียว ปิ้ง
<laughs> ถ้ามันหน่อมแนมจังวะ
เฮ้ย
นี่คือการดองเงินอย่างถึงที่สุด คุณบอมน่าจะดองเงินอยู่นะตอนนี้ ผมก็เลยทำใจที่จะ ทำให้เห็นพลังดับเบิลบูซาตานที่แท้จริงให้โลกนี้ประจักษ์ว่า นี่แหละ คืออันดับหนึ่งตัวยืนพื้นที่แท้จริง และผมก็เลยทำการที่จะวางดับเบิลบูซาตานลงบนหน้ากระดานเรียง8ณตรงนี้
นี่วางไปเลย เอาสักประมาณตรงนี้แล้วก็ริมท้ายดีกว่า ไม่งั้นตีถึงบ้านแน่ๆเลย มันไกลเจี้ย
นี่ครับ การหมุนตัวแล้วก็ฟันสู่เบ้าหน้า อย่างโหดร้ายด้วย damage ต้นเกมที่สุดแสนจะรุนแรง 32,000 เจ็ดแบม แรงเชี่ยๆนะครับ ในการควง skill แล้วก็ปาดเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูนะฮะ ดังฟริงแล้วก็หมุนตัวครับผม
แฟบ ฟิงแฟบ
เย็ดเค เท่เกินไปเปล่าน้อง ผมก็เลยทำการที่ตัดสินใจวางอีกหนึ่งตัว แต่ทว่าตรงนี้มันไม่คุ้มค่าคุ้มราคากับการวางตรงนี้ ผมเลยทำการวางแล้วก็หมุนควงสว่านพร้อมกันอยู่ด้านหน้า ผมก็ทำการที่จะอัพตันไปด้วยเงิน3 ล้าน
เอ้ย ไม่ถึงหรอกไม่ใช่กี่ล้านปะ
ประมาณ2 ล้าน เออประมาณล้าน8ล้าน9นะครับ
3 ล้านเกินไปนะ
ด้วยเงินล้าน8ในการพ่นไฟสีฟ้าแล้วก็ลุกไหม้เผาผลาญสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่าน ริวจินจักะ แต่ว่ามันไม่ไหม้ปรุมเชส
โคตรเท่เลยครับพี่โคตรเท่เลยพี่
ด้วย damage 2,763,180 หน่วย โอ้โห ระยะ 127 หน่วย วิการโจมตี 6 บอกคำเดียวว่าเบิ่มๆคือหรือแน่นอน แต่ผมก็ทำการที่จะขายตัวนี้ และก็มาวางตรงนี้ เพื่อทำการให้ควบคุมทั้ง map และทั้งวง บอกคำเดียวว่าพ่นไฟสีฟ้าออกมา ด้วยความรุนแรง แล้วก็เผาเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายจริงๆครับ
เออพุ่งครับผม
พุ่งหราวแน่นอน ไม่ใช่ เนี่ยครับการชูมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุนของดับเบิลคิดหอวังโดย damage 1,972,636 หน่วยจุด34วิการโจมตี 5 ระยะ 50 แบบวง LE รอบวง damage เป็นล้าน นี่คือแหละ สุดแสนคือรือของคิสหอวัง เพราะว่าแม่งตึงมาก โดนลุมมาขนาดนี้ก็ยังไม่ตุย บอกคำนี้ว่าตึงเชี่ยๆแน่นอนทางฝั่งนี้
โอ้โหดูดิครับเรียงแลบกันเลยตรงนี้โอ้โห
การท้ายแบบเบิ่มๆบอกคำเดียวว่าดับเบิลคิดหอวังการท้าย แบบเบิ่มๆคือรือของจริง และผมก็ตัดสินใจที่จะมาตรงนี้ และทำการเรียงดับเบิลบูซาตานให้วางหน้ากระดานเรียง8ได้อย่างสวยงามนะตรงนี้ ผมก็ได้ทำการอัพตันไปครับ ปูมในการพ่นไฟสีฟ้าระเบิดปรมาณูรอบวงอย่างหล่อเท่ บอกคำเดียวว่าเท่ smart เรเบิลจริงๆครับ
โอ้โหไฟสีฟ้า
แค่พุ่งเข้าใกล้ผมก็แหลกอ้าปากค้างแล้ว มันช่างตึงซะเหลือเกิน เดี๋ยวก็ปิจุมโอ้โห
หล่อเท่
เดี๋ยวผมก็ทำการที่จะวาง double บูซาตานเพิ่มให้มันครบ8ตัวละครที่อยู่ด้านหน้ากระดานเรียง8ตรงนี้ บอกคำนี้ว่าตึงแน่นอน
นะผมก็วางไว้อย่างงี้ฟับ เชี่ยต่อไปวางไม่ได้แล้วเงิน70,000เงินไม่พอให้ตายเถอะ
ผมก็เลยทำการที่จะอัปเกรดให้มันตันทั้งหมด บอกคำนี้ว่าต้องใช้เวลาอันยาวนานมากๆและนี่ก็คือ damage ที่แท้จริงของเขา
ผมจะมาบอกรอบสองทำไมฟะ
2,763,180 หน่วย วีกันตี6ระยะ127 หน่วยกับวง LE โคตรเบิ่มเลเวล175ทั้งคู่ บอกคำนี้ว่าต้องใช้เวลาอันแสนยาวนานในการทำ175ได้โปรดคนละหนึ่งติดการติดตามให้ผม
ด้วยให้ลิ้นพัน
2 hours later.
ถึงเวลากับไก่ข้างบ้านที่ผมต้องร้องระงมในเว็บที่62ยังโคตรตึง
โอ้โห
แต่เมื่อกี้ถอวางไม่ยอมแพ้เลยไม่ได้ชูมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุน ทำให้ศัตรูนั้นติดบาดทะยักตายกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวครับ บอกคำนี้ว่าตึงเชี่ยๆแน่นอน อะไรครับผมเว็บ63ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และผ่านไปไวเหมือนโกเป็ด บอกคำนี้ว่า ตึงชัดๆแน่นอน โคตรตึงอะครับพี่น้อง อะไรครับดับเบิลบูไฟสีฟ้า ในการแท่งสู่เป้าด้านศัตรูอย่างโหดร้ายแล้วก็เผาไหม้ศัตรูตายเป็นเผาท้าเดือดราพุลี
แต่ลิ้นพัน แป๊บนึง ตุ้ย
ในการบริหารกล้ามเนื้อลิ้น และต้องขยับลิ้นอย่างรัวๆและมีคุณภาพสุดๆ
เพื่อ
ผมว่าทำการที่จะอัพ ทางฝั่งของกิระในการกันแอร์ได้อย่างเบิ่มๆคือหรือ
บอกเขาได้ว่ารอบนี้คุณบอมไม่โกงว่ะเฮ้ยเชี่ยเบิ่มมาก
คุณบอมไม่เล่นโกงในการใส่ออฟไฟคุณบอมไม่ใส่ออฟมาตั้งแต่
แรงแรงเดียวว่าคุณบอมยุติธรรมแล้วนะครับปกติคุณออมใส่บอมไฟนี่ว่ะ
แน่นอนนะครับถ้าใครอยากเห็นฝั่งของคิดชอวังถ้าฝั่งตรงข้ามว่าเอาตัวอะไรมาบ้าง แนะนำให้ไปดูช่องบอมจังนะครับผม และตอนนี้ก็เริ่มหลุดหน้ากระดานเรียง7เรียง8กันมาแล้ว แต่ทางฝั่งของดับเบิลบูซาตาน ก็ยังตึงและไม่มีหย่อนกันเลยทีเดียวแทบจะไม่หลุด ในการแทงไฟสีฟ้าเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และทุกข์ทรมาน หลายคนอาจจะเชียร์อาจจะเชียร์แบบ
โอ้เดี๋ยวไปคิดหอวังแน่นอนเลยพี่แม่งโคตรตึงอ่ะตึงสุดแล้วในย่านน้ำย่านมะขามเนี่ยแม่งตึงเชี่ยเลย
ในเวล65ผ่านไปไวเหมือนโกเป็ด บอกคำนี้ว่าดับเบิลคิดหอวังยังไม่ยอมแม้แต่น้อย และก็ดับเบิลบูซาตานก็เหมือนกันครับ ได้แทงไฟสีฟ้าเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และก็ทุกข์ทรมาน ทำให้เผาผลาญไฟได้ทุกสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่าน ที่มันไม่ไหม้
ไม่ไหม้จริงๆอ่ะ
บูม รุนแรงตอนนี้ผม damage นำไปถึง 5.3B กันเลยทีเดียวตึงจะเชื่อส่วนของฝั่งคิดนั้น 4.5B
โอ้ my god ตึงสัส
เอาละครับผมเริ่มหลุดมาเกือบจะเท่าเทียมกันแล้วหรือว่ามันจะเสมอกันแล้วครับเนี่ย ตึงกันไปหรือเปล่าแต่ในเกมนี้มันคือการตัดสินของตัวละครยืนพื้นไม่มีทางที่เสมอกันแน่นอน บอกเขาได้ว่าเฮ้ย ทางฝั่งคิดโดน slow ครับผมไม่ยุติธรรมอ้าวหลุดไปแล้ว
โอ้ไม่นะทางฝั่งคิดหอวัง
จุดจบของคิดหอวังได้มาถึงแล้ว เมื่อพบกับดับเบิลบูซาตาน แม้ว่าจะโดน slow ตัวยืนพื้นไปเล็กน้อย แต่ก็บ้านแตกสลายขาดอยู่ดีครับ บอกคำนี้ว่าเข้ารัวๆ
ลาก่อนเดี๋ยวไปคิดหอวัง
นายแตกแล้วเพื่อน แต่ทางฝั่งของดับเบิลบูซาตานยังไม่หลุดครับท่านผู้ชม ตึงสัสๆกันเลยทีเดียวฮะ
เฮ้ย what the fuck ตึงเจี้ยเลยให้ตายเหอะหลุดแล้ว
กาลัดดาสามเล่ม ไอ้เพลงดาบสามพันโลก แพ้แล้ว ไม่เคยคิดมาก่อนเลย